ค่ะเจมส์วันนี้คว้ากี่รางวัลคะ
แป๊บนึงนะฮะ
อ๋อใส่แว่นโอ้ ใส่ทำไม
ทำไมต้องใส่แว่นอ๋อ
แสบตา
อากี่รางวัล
ครับผม
กี่รางวัลวันนี้
กี่รางวัล
ฮะก็
ค่ะ
สามรางวัลครับ
อ่าไล่มาหน่อย
ใช่
ทั้งเพลง
ค่ะไล่เรียง
เพลงแล้วก็ ศิลปินยอดเยี่ยมชายยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นชายยอดเยี่ยมครับ
แล้วก็ ชาย
ค่ะเป็นไงบ้างความภาคภูมิใจเหนื่อยมาทั้งปีก็รางวัลก็ได้ทั้งปี
โอ้ก็ผมว่ามันเป็น กำลังใจของแฟนๆด้วยแหละ
ค่ะ
ที่เขา support มาอะไรเงี้ยการได้เห็นศิลปินที่เขาชอบได้รับรางวัลมันก็คือเหมือนแบบมันก็ชุ่มหัวใจเขาอะไรเงี้ยก็ผมรับฝากไว้เฉยๆก็เป็นของทุกคนแหละทุกวันเสาร์ครับ
ค่ะมันแบบความพยายามของเราเป็นไงบ้างคะมันตั้งแต่เพลงตั้งแต่ภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะมันเห็นผล
ผมว่า มันเหนื่อยกันคนละแบบเนาะคือว่าคือเพลงเนี่ยมันก็การขุดตัวเองออกมา การเป็นนักแสดงมันก็คือการเป็นคนอื่นเลยอะไรเงี้ย มันเหนื่อยคนละแบบแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่าปลายทางมันก็คุ้มค่าที่เราได้ทุ่มทุกอย่างออกไป
ค่ะแฟนคลับเป็นส่วนสำคัญไหมคะ
ผมว่าสำคัญแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาบอกได้มันเกิน beyond คำว่าสำคัญไปแล้วเพราะว่าคือถ้าเขาไม่มีพวกเขาเนี่ยเราก็สามารถไม่สามารถทำสิ่งที่เราทำอยู่เป็น ได้อะไม่เป็นอาชีพได้ครับ
อย่างเพิ่งขึ้นไปรับรางวัลตะกี้ก็สร้างซีนอีกแล้วนะคะเป็นมีม
ครับผม เป็นอิงฟ้า
เป็นอิงฟ้าขึ้นไปรับรางวัล
ใช่
อิงฟ้าวราหะ
แทนอิงฟ้าผมยาวมาก
เป็นโหมไปแล้วเป็นโหม
คือมันก็มีบางวันที่ผมไปไม่ได้แล้วอิงฟ้าไปรับแทน
อ๋อ
คือวันนี้อิงฟ้าไม่ได้ผมก็รับแทนอิงฟ้าอะไรเงี้ยผมก็มี
เออ
เอา
สามารถทำหน้าที่แทนกันได้
จากกรุงเทพมหานครนะฮะ
เอาจริงอยากเป็นโหมบ้างไหมคะอยากเป็นโหมมากไหม
จริงๆบางทีสลับโลกันเล่นก็จะดีเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็อยากผมยาวบ้างอะไรบ้าง
แบบว่าประโยคแบบโหมยอมแล้วอะไรเงี้ยเราเคยเล่นเราเคยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อเราเล่นประจำเลยแล้วผมรู้ด้วยว่าตั้งแต่ตอนที่ถ่ายอยู่
เออ
ว่าประโยคนี้ทุกคนต้องชอบแน่เลย
หมูเจีย
เป็นประโยคที่แบบ เราชอบมาก
โหมขอเถอะโหมไม่เคยเลยอะไรเงี้ย
ๆใช่ใช่
อ่ะถือว่าเป็นปีทองของเจฟไหมคะเพราะว่าแบบจากปีนู้นมาปีนี้โหมันปังไปหมดเลย
ครับผม อ๋อมันผมว่า ในแต่ละปีมันก็มี achievement แต่ละอันที่เราได้อะไรเงี้ยปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่เราได้หลายๆอย่างมาอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งสำคัญคือ ผลงานที่เราปล่อยไปมากกว่านั่นหมายความว่าผลงานที่เราปล่อยไปมันมีความหมายกับใครบางคนมันเลยเกิดเป็นรางวัลนี้เพราะว่า ถ้ามันไม่ถึงมันไม่มีคุณค่ามันไม่มีความหมายกับใครมันก็ไม่ถึงจุดนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นความ success ของผมคือการที่เราปล่อยออกไปแล้วคนชื่นชอบร้องไห้ไปพร้อมกันดีใจพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตใหญ่มาด้วย
ใช่
อลังการมากอันนี้ชื่นชมในฐานะที่ไปดู
ครับ ครับ
มันแบบทุกซีนอ่ะ
มันแบบตูม
คุณปั้นมายังไงกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของคุณออกมาได้อ่ะ
คือผมซ้อม10 วัน จากเอว28เหลือเอว26ครึ่ง
คือผอมลงเลย
ใช่
ออกไปเลย
คือแบบมันซ้อมกันแบบหนักหน่วงมากเพราะว่ามีเต้นมี blocking ต้องจำต้องแบบแล้วมีเพลงใหม่แล้วตอนที่เราเลือกเพลงอ่ะเราคือเพลงที่อยากร้องแต่
นะ เออ
เรารู้สึกว่าโอ้โหพอมาดูเฮ้ยแต่ละเพลงมันยากหมดเลยนี่หว่ามันก็รู้สึกว่าโอเค
ใช่
พอว่าทำเสร็จรู้สึกว่าเราก็ฝ่าฟันมาจนจบเนาะอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบให้การต้อนรับดีอะไรเงี้ย
เออ แล้วเป็นนักร้องคนแรกที่มี
แขกรับเชิญ
prompter ให้ดูให้อ่านเนื้อ
ให้ทุกคนได้อ่านไปพร้อมๆกัน
ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเหรอ
ให้ทุกคนได้อ่านไปพร้อมๆกันแต่ทุกคนไม่ควรจะหันหลังไปอ่านว่าจะเป็นผมคนเดียวที่ไปอ่าน
อ๋อ
แขกรับเชิญก็ยิ่งใหญ่อลังการแบบ
ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
แซ่บเซิร์ฟเซอร์ไพรส์กันหมดเลยให้อย่างน้องยาย่าคือไงคะไปชวนเข้ามา
ครับ พี่ย่าเจอที่ช่วงแล้วก็บอกพี่ย่าว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแอบชวนแล้วพี่ย่าก็บอกเฮ้ยอยากทำเพราะว่าเขาบอกเขาไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน แล้วผมก็รู้สึกว่าผมมาเห็นพี่ potential พี่ย่าแล้วแบบพี่ย่าเป็นคนที่เจ๋งมากอยากจะให้ทุกคนได้เห็นมุมเนี้ยของพี่ย่าแล้วพี่ย่าทุ่มเทซ้อมอ่ะมันเป็นเต้นแบบเต้นลาตินนะฮะมันก็จะมีความแบบ
ฮาวาน่าฮาวา
ยากในของมันเลยต้องเอวต้องพลิ้วอะไรเงี้ยแต่พี่ย่าทำได้ดีแบบผมรู้สึกว่าโหพี่ย่ามาแป๊บเดียวทำได้ดี
น่า พวกน้องๆดีว่าด้วยดีว่าดีโว
ครับ
คนถามว่าหลังจากร้องเสร็จปุ๊บเสียงเป็นยังไงบ้างคอเป็นยังไงยังอยู่ดีหรือเปล่า
ใช่ คือวันแรกก็คือเล่นเล่นงานเลยอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเลือก
เออ
list เพลงอ่ะเราไม่ได้ดูว่าแต่ละเพลงมันยากอะไรเงี้ย
วันแรกคุณร้อง I'm telling you
And I'm telling you แล้ววันที่สองร้อง
อ่า
listen
อ่า
แล้วก็พอวันสองโอ้โห
เอา
จากวันแรกคือหนักไปแล้วอ่ะร้องเกือบแบบเกือบ30เพลง30เพลงกว่าก็ไม่แน่ใจอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่า ก็ดีก็จำไม่สุด
เพ ราะจากโชว์นั้นคนให้ตำแหน่งคุณเลยว่าเป็นปอดแห่ง T-Pop ประเทศไทย
เป็นปอดที่สุขภาพดีด้วยนะฮะ
<laughs> ถูกไหม
ครับผม
เพราะว่ามันอลังการมากเสียงทั้ง high note ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ผมว่าทุกคนเจ๋งคือตรงนั้นอ่ะแต่ละคนคือแบบไม่ต้องพูดถึงอายุไม่ต้องพูดถึงประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยทุกคนมาเป็นนักร้องที่แบบเจ๋งมากๆแล้วมารวมกันได้คือแบบสร้างตำนานคือการได้ร้องกับพวกเขาผมว่ามันเป็นแบบ มันเป็นความภูมิใจของผมด้วย
อย่างที่บอกว่า น้ำหนักลงไปอ่ะสองหลังจากเสร็จ
ครับ เอวลงไปนิ้วครึ่ง
คอนเสิร์ต เท่าไหร่นะ
นิ้วครึ่งเหลือ26ครึ่ง
อ๋อเอว
ใช่
เหลือ26
ใช่
แล้วมันแบบเอฟเฟกต์อะไรหลังจากนั้นไหมคอเกอ
ตอนนี้ก็พยายามกินไม่เอฟเฟกต์อะไรแต่ว่าพยายามกินให้มันแบบน้ำหนักขึ้นมาบ้าง
อ่า
เป้าหมายต่อไปของเจฟ ซาเตอร์ค่ะ
เพิ่มเอวครับ
ก็ไม่
เออไม่
งานเงินอะไรเงี้ย
งาน
อ๋อ
งานสิคุณ
งานเหรอก็เรามีทัวร์ ที่ไปมีเอเชียทัวร์แล้วก็มี ทัวร์อเมริกาใต้ครับผมแล้วก็จะมีไปญี่ปุ่นด้วยครับผม
คุณภาพจะเหมือนที่เราดูโชว์ในไทยไหม
ก็ผมว่ามีความพิเศษของแต่ละที่แหละเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าแต่ละที่เป็นยังไง
แต่ว่าคอนเสิร์ตคุณมันต้องมีซีนแบบว่าทุกซีนปั้นเป็นภาพเป็นแบบ
อ๋อ คืออยากให้ทุกซีนมันมีไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือนแบบเป็นการเล่าเรื่องในแต่ละช่วงวัย
ยัง เออ ทุกคนพูดมีโชว์หนึ่งที่บอกว่าประทับใจมากคือ เหมือนวิวา
อ๋อฝนตกใช่
ขบวนแห่นั่งเสลี่ยงมา
ซึ่งทองคำก็มาด้วยวันนี้ในการรับมาเลยใช่ก็รู้สึกว่า
ใช่ไหม
โอ้จริงๆเราปรับโชว์เนี้ยกันบ่อยมากจนได้เวอร์ชันที่มันเป็นเวอร์ชันไทย ตอนแรกจะเป็น modern จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยมันแบบซื่อสัตย์ต่อ original มากๆอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบกลายเป็นฝนตกเป็นแห่นางแมวแบบที่คุณนนทนนท์ว่าไว้เลย
เออ ใช่
ซึ่งวันนี้ผมก็ใส่แว่นมาเป็นคุณนนทนนท์เลย
<laughs> คุณทำการบอก
ครับผม
อ่ะพอใจไหมกับว่าเป้าหมายที่แบบว่าได้สำเร็จไปแล้ว
ครับ
ในปีนี้
ครับก็พอใจนะแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรให้เราได้ explore เยอะ เพราะฉะนั้นก็รอดูว่า ถ้าน่าจะมีการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆครับ
ปีหน้าเจอเป้าหมายใหม่
ใช่เลยอยากจะมี World Tour ก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้มี
โอเค
ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งหนึงเลยค่ะหลายคนก็มาเชียร์เต็มที่เลย
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนๆด้วยที่มารอกันตั้งแต่เช้า แล้วก็เสร็จจากคอนเสิร์ตก็ไม่ได้เจอกันหลายวัน แล้วก็ยังแบบมาเพราะคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ร่วมเชียร์ร่วม support ทั้งใน hall ทั้งข้างหน้านี้ด้วย
ถามหน่อยค่ะดาวเสาร์จะย้ายแล้วเราจะไหว้ดาวเสาร์อะไรไหมเอ่ยอันนี้แซว
อ๋อนี่เรื่องมูใช่ไหม
ใช่เออบอกว่าเขาแซวกันบอกว่าแฟนคลับเราเป็นดาวเสาร์เนาะดาวเสาร์ท่านจะมาแล้วจะไหว้อะไรไหมเอ่ย
อ๋อ
อ่ะจะให้ไหว้อะไรคุณดาวเสาร์
19 พฤษภาดาวเสาร์
ให้ไปแห่นางแมวแทนแล้วกัน
แห่นาง
ได้เลยนะ
แห่นางแมว
แมว
แห่นางแมวไหว้ รับคุณดาวเสาร์
ผมไม่รู้ในเรื่องมูไง
อ๋
อ่
ผม
อ
า
รู้แค่ว่าคือ การที่เรา การที่ดาวเสาร์มันเคลื่อนแสดงว่ามันกระทบต่อดวงอะไรบางอย่าง
เออ
เราต้องทำอะไรบางอย่าง
อ่
เออ
แต่ผมแค่รู้จักแค่พิธีเดียวคือแห่นาง
า
แห่นางแมว
แมวเพราะฉะนั้นก็แห่ไปเถอะ
เออ
ครับ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเจฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะคะ